เอ้ยห้องครัว
ต้องกินข้าว
หน้าบ้าน เดี๋ยว
เอาห้องกินข้าว
ต้องกินข้าวกินข้าว
เปิดกล่องแดงกัน
ข้าว
ตรงนี้มีประตู
ผมอยู่ห้องอะไรไม่รู้เฮ้ยเบลเบล เบล เบล
ลูกกระโดดซ้ายไม่มีของเอ้
ขอบคุณ 35
ผมลงล่างนะผม
ยไม่มี
ลงล่างนะ
super sticker ด้วยครับผม
ได้
หน้าบ้านขาดทูบหน้าบ้านขาดทูบ
ล่างน่าจะเล่นได้
แล้วนะ
แย่มา
ผมมากลางผมมากลาง ผมมาล็อบบี้ เฮ้ยมันพังรูใหญ่เลยข้างล่าง เบลโหโม
หน้าบ้านมีตะปูอีกอันหนึ่ง
อี เฮ้ยทำไมมันอืดอืดอยู่นี่
ตรงพิธีเลย
ซ้ายขาดทูบซ้ายขาดทูบ
เบลได้ผมเบลได้ผม ทะลุไปสิ
ยายอยู่หน้าบ้านนะ
มาผมต่อเลย
เดี๋ยวไปชุบไปก่อนไง
จุมง
เดี๋ยวไปสวดซ้ายต่อ ยายอยู่หน้าบ้านเลยนะเนี่ย
ทำไมผมมุดไม่ได้อ่ะ
ตุ่ม
มันบั๊กป่ะมันบั๊กป่ะ
เหมาะ
โอ้โห
ได้ตะปูแล้ว
อยู่ดีๆก็มุดไม่ได้
มากี่แก้วอ่ะ ทำไมเราไปเกมไหนมันบักทุกเกม
มันจะมี ลิฟต์บั๊กอยู่
พี่ว่าเราควรเลิกเล่นเกมแล้วไปเป็น
อ้อ
หน่วย QC เกมดีไหม
แม่งเอ้ย
ตายตรงไหนวะไอ้ผีมา
ผมตายอยู่
หมดกลาง
อุ้ยเจอยาปักเลยปักเลย
ไปช่วย
ผีไม่ไล่นะผีไม่ไล่นะ ผีวับ วับวับวับ เขาติดใครอ่ะ
สวด
มียายคำด้วย ผีเล่นเป็นนะเนี่ยมียายคำด้วย
พี่ก้อง
เป็นมันฟันทุกเม็ดโดนทุกรถ
พี่ก้องชุบไปไหน
ไม่ตาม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 
โดน
พี่ก้อง
ไม่ตาม
ยังไงเราก็โดนอยู่แล้วพี่
สวดสวดสวดไหมสวด
ทำไม
มันเล่นไม่เป็นมันก็ฟันโดนเรา
ทำไมอ่ะ
เรากาก
มาแล้ว
แต่ไม่โดนพี่นะไอ้มันซ้ำศพ
เอ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันซ้ำคนมันเล่นคนเดิม เพิ่มเติมคือกูมาหาเรื่อง ทำไม
ตรวจอยู่บนตรวจอยู่บน
ไล่ล่อให้ล่อให้มันมาไล่แล้วมาไล่ผมแทนแล้วไล่ผมแทนแล้ว
ผมสวดต่อผมสอดตรวจผมสอดตรวจ
โอเคโอเคโอเค ทำไปโดดห้องหมุดพาไปโดดห้องหมุด
ตรวจห้องหนังสือ
มาข้างหลังแล้วนะมาข้างหลังแล้วนะ เขาติดเตียงเขาติดเตียง
กล้องตรงนั้นเท่าไหร่แล้วอะ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วตรงนั้นน่ะจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราไปชุบเลยนะผมเก็บของ
เอโอ
เอ้ยเขาไปพิธีไปพิธีเอ้ย ไปแล้วเปล่าขึ้นเปล่าขึ้นพิธีเปล่าขึ้นพิธีเปล่า
เอาผมมองไม่เห็นศพไอ้มาร์กอะศพไอ้มาร์กอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเปล่ามาร์ค
ศพผมอยู
อยู่ตรง่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างบนนี่แหละแต่อยู่ข้างหลัง
เอาหายละ เพิ่งขึ้นมันเพิ่งขึ้น
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้ามันไม่ได้นะอย่าเพิ่งหยิบนะ
มันจะตายแล้วไอ้มาร์กจะตาย
มาเอาผม
กล้องหยิบได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
เอามันเห็นผมมันเห็นผม
โน
หยิบเลยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว90แล้ว
เอามุดเลยครับ มุดตีของตกว่ะ
เสร็จแล้วหยิบหน่อยหยิบหน่อย
เอา แล้วกูจะหยิบแล้วกูมุด
โน
<laughs> กูหยิบแล้วกูมุดกูหยิบแล้วกูมุดคืออะไรวะ กูหยิบแล้วกูมุด
เกือบแล้ววะ อยู่ไหน
เหยียบ
ผี
ห้องกินข้าว
นั่น
ห้องข้าวห้องข้าวห้องข้าว
อันนั้นหยิบทันปะหยิบทันมาตรง
เดี๋ยวพาวน
ทัน
กลางมาตรงกลาง ตรงกลางกลาง
ไปหน้า
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
บ้านวนไปหน้าบ้าน
อ่ะวิ่งมาหน้าบ้านเหรอ
เอาทำไมสาดไม่ได้อ่ะ
มันสาดไม่ได้มันลงพื้นอันเนี้ย
อ๋อ มันกาก
วนมาวนมาวนมาข้างหลังวนมาข้างหลัง
วนอยู่วนอยู่ มัดอยู่นี่มัดเนี่ยมาเอา มันซ้ำคนว่ะมันซ้ำ
ไอ้สีตรงกลางเส้นหนึ่ง โอ้ยมาข้างหลังเหรอ
ใครพันอยู่นะ กูจะตายแล้ว มึงเลิกต่อแยมกูสักทีอีไม่สวย
ต่อแล้ว เดี๋ยวพันใส่จิตตรงกลางให้ต่อ
ใช้ยาเลยแล้วกัน
หมัดอยู่ห้องอาหารใช่ไหมหมัดอยู่ห้องอาหารใช่ไหม
แล้วทำไมมันไม่โดนน่ะ
โอ้เฮ้ยพี่ก้องอยู่นี่ไงพี่ก้องอยู่ข้างหลัง
เอามันวางให้แล้ววางให้แล้ว
ติดเสสินติดเสสินติดเสสิน
นี่มาสาม กลางบ้านมาสามกลางบ้าน
ใส่จิต โอเค
มันเคลียร์แล้วมันเคลียร์ก่อนแล้วมันเคลียร์แล้ว
มันวับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องหน้าบ้าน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 
เข้ามาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วจีนหลบไปก่อนเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
สายยันให้หน่อยสายยันให้หน่อย
วันฮิต ลงล่างนะกูลงล่างได้ไหมกูลงล่างได้ไหมมันตามแน่ๆเลยวะ
สอง สาม ลงล่างมาตามมาตามมาตาม ขึ้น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 ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงบนขึ้นตรงบนตรงผีเกิด
โอ้ ขึ้นตรงไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงผีเกิดตรงไหนพยายามอยู่
<laughs> กูว่าหลงอยู่ใต้ดินเนี่ยแหละ
ตรงรูผี
ตาย
กูตาย
เออเว้ย ลืมไปดูกล้องอันนี้อันนี้เรียกไม่ถูกว่ะ
กูตาย
มีดิ้นรนปะ
มันดูยังไงว่ามีดิ้นรน
เฮ้ยเขาอยู่กลางบ้าน
มันจะเป็น
มันจะเป็นรูปบวกสีแดงๆฟิ้งๆขึ้น
บวกบวก หมาอย่าวิ่งไปหน้าบ้านไม่มีของเล่น
ไม่ได้สัก
แม่งเอ้ย มันไปไหน
อีกหนึ่ง มันเปิดกรอบไปแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวพันธจิตหน้าบ้านนะให้ไปสถิตกลางบ้านวนมาได้ ไปสถิตกลางบ้านมัน
เอาหมัดมาให้อ่ะ
โอเค
มีแล้วมีบัตรสอง ไอ้หมาไปไหนอะ
กำลังวนไปกลางบ้าน
จากข้างหน้าข้างหลังโอเค
นี่ห้องกินข้าวห้องกินข้าวมาแล้วมาแล้ว มาเทียมใส่มาเทียมใส่ติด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 
ไอ้เสือ
เฮ้ยเก็บ stamina ไว้หมาเก็บ stamina ไว้
มาเด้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 ไอ้มีหมัดเดี๋ยวป่ะนะมีหมัดเดี๋ยวป่ะนะ
มี
เออมาเล่นวันนี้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  รอมันเปิดร้อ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 นเปิด เอาชก
หมดละ
เสียละเอ้ยมันไปหายไม้ต่อนะ
เฮ้ยหมดละหมัดหมดว่ะหมัดหมด
มันไปหายไม้ต่อนะระวังนะ
ก็ไปต่อผมอยู่ข้างบ้าน
มาเมื่อไหร่ละมะ
ห้อง
มาแล้ว
เดี๋ยวมาละมาละมาละ
ไม่มีของว่ะ
ไม่ถึง
ขึ้นมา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 ไอ้เหี้ยติดเหี้ยอะไรวะ
ลงมาลงมาลงมา
บอกแล้วกินนมเยอะๆแขนจะได้ยาว
ตาม
ดีนะ
บังให้ ตัดละตัดมาละแล้ว
มาสามมาสามมาสามกลางบ้านนะกลางบ้านมาสาม
โอเคโอเค
เอาให้ตายนะ
วาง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 
เอา
ไหนโอเค
กลางบ้าน
เอา
เดี๋ยวมาช่วยเรามาช่วยเรามาช่วยเรามา
บล็อกให้ วันนี้แล้วนะ
เอาให้โดน
อยาก
เอาให้โดน เอาวันฮิตเหรอ
ไม่ได้ execute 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 เออไม่ได้ execute
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้มองเลือด <laughs> ไม่รู้ว่ามันวันฮิต
เออบอกแล้วอันนี้
เอาว่ะ เฮ้ย ที่ผมยอมเสียสละเฉยหรอกเมื่อกี้
ไม่ต้อง
ทำดีแล้วทำดีที่สุดทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าผมไม่ตายนี่ไม่ฆ่าไม่ได้